บ้าอะไรบ้าง
วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับ กับเอาชีวิตรอดภาคสองนะครับ
เป็นตีน
นี่ ก็อยู่กับ เอ่อ รายการ วาย เอ็ม ซี นะครับ แต่เป็นภาคที่สองอะ จะจบเพียงภาคสองอะ ย่างเนื้อนะ ไม่มีเหี้ยอะไรแดก
ฮัลโหลครับ
ตายตายอนาถนะอยู่ในถ้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีตบ
มึงก็สวัสดีตบ
ก็ ไม่มีฐานเลยขอไปตัดไม้แป๊บนึง
กูมันต้อง
ไอ้เหี้ยแมว ไอ้สัตว์ ตาย ตายมึงยัดแม่
มันวิ่งเร็วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึง
มันแดก
ไม่ฆ่าแล้วขี้เกียจวิ่ง
<laughs> มันวิ่งเร็วแล้วบอกไว้แล้วนี่
แหลกนิดนึงฮะต้องขออภัยอย่างหนักสูง
ทำไมกดตรงนี้ไม่ได้วะอยากแมม
เพราะมึงโง่ไง
เจ็บไหมเปรตหมู
อ้าวสัตว์แล้วออกยังไงวะกู
เปรตหมูเนี่ยเปรตหมูเนี่ย
ก็เป็นคลิปที่สองของผมแล้วนะ เพิ่งหัดทำรายการของตัวเอง
เปรตหมูเปรตหมูเปรตหมู
อย่าไปฟังนะ มันมีเสียงรบกวนนิดหน่อย
กูตีน
อย่าที่กำลังถ่ายรายการอยู่
ถ่ายคลิปหมูครับถ่ายคลิปหมูครับ
มามาได้เหี้ยเลย
ผมถ่ายคลิปหมูครับ
เพื่อเป็นการ
ผมถ่ายคลิปหมูนะครับตอนนี้ครับ
ประหยัดทรัพยากรนะ เอาถ่านมาใส่แทนไม้ ประหยัดไม้ กวนตีนนะ ขมับ
มา
ทำหมาแดกเลย
ก็เราจะทำถ่านมาย่างหมูฮะ เพราะตอนนี้แม่งไม่มีเหี้ยอะไรจะกิน
บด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 
อย่าไปฟังมันจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยครับ ขออภัยนะ มีตัวเสือกมา
แมวชื่อแมวครับ
เปิดต้นตีน
เอาว่าไงมึงบิวเลย
บ่ใหม่ๆ
เออจะบ้วยไอ้พวกมึงมึงกู
เจ็บมาพ่อเจ็บมาพ่อเจ็บมาพ่อเจ็บไหมมู
เราก็จะ
อันเบอร์มึงเล่นแบบลอยไหมไอ้ก๊อฟ
ห้าง หมา
รอเนื้อเสร็จแล้วก็เราก็จะ
บ้าน
ไอ้ก๊อฟมึงเล่นแบบลอยไหม
ลงไป ห
ฮะ
แบบลอยไหม
า
แบบลอย
อ่ะ
แร
มึงลอยดิ่
ในการขุดลงไป
ไหนดูของนี่ดูของ
ทางใต้ดินนะฮะ
กูตีน
เราทำบังบอกห้าวะเดี๋ยว โอ้ อันนี้ผมมาจากมันมันมันเลี้ยงเยี่ยเยี่ยนะครับอันนี้นะ ผมทำอะไรเลย
ขี้เกียจขุดแล้วครับแหลกอะไม่เอาแล้ว
อือหือ
เป็น
โอเค
เพราะไม่ไม่มีอะไรจะทำเพราะเป็น ผมเพิ่งหัดทำช่องของตัวเองอะ จะแหลกๆนิดหน่อยครับเพราะเน็ตไม่ดี
เดี๋ยวค่อยเล่นเวลาเพื่อนมาเยอะเออ
ก็
คนเยอะเดี๋ยวด่าในท้องเลย มันมันมึงที่ไปข้าว
ขอจบคลิป